สวัสดีค่ะ ยายมาเฮ็ดสูตรให้แล้วบัดนี้ ท่านผู้ชมก็เบิ่ง
อืม
มันมีเข้ามีหลุด ยายก็ขอ <laughs> อภัย งวดสิมาให้สองเด้งเด้อท่านผู้ชมเอ้ยบัดนี้เอ้า
ค่ะ อ่า ตามต่อนะคะหวยลาวนะคะ งวดวันที่ยี่สิบแปดนะคะท่านผู้ชมค่ะตรงกับวันพุธเนาะอ่า
อืมมื้ออื่นบ่
สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมค่ะก็น่าเสียดายหลุดแต้มเนาะไม่ใช่หลุดไกลแต่เลขเด่นของยายเข้านะคะสามก็เข้าสามแปดเอ้ยเข้าแปดสามนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม อืม มันจะหลุดแต้ม ให้เจ็ดสามไปออกแปดสามติ
ค่ะเนาะคุณยายเนาะอ่ะตามต่อนะคะ
มึงนี่นี่แต่แต่สองถือไว้ขึ้นเป็นเจ็ดเนาะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โกงบ่ล่ะโกงบ่
อ่ะตรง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  ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ยายก็ เอาสองงวดแล้วเด้อก็เสียใจอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะเขาเด่นสามนะคะ อ่าแต่ว่าในสูตรเขานะคะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเนาะ
โอ้ยออกแตะปุกตู่เก่าไฟสิกินให้เนาะ
เอออ่ะ เอามาเบิ่งคุณยายจับให้นะคะศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดนะคะเด่นสามนะคะ
อุ้ยเลนสามตัวเดียว เฮ้ย อุ้ย
หกสามเนาะ แปดห้าโอ้ยตัวเลขมันมาอยู่น้ำกันเนาะเบิ่งแน่เบิ่งแน่ท่านผู้ชมค่ะเนาะ
อืม
อ่ะอันนี้ย้อนหลังให้ดูนะ เผื่อใครอยากดูเนาะเบิ่งแน่เจ็ดสามแม่เบิ่งแน่คุณยาย
โอ้เลนตัวเดียวเลยเนาะ เออ
ออกแปดสามแม่ท่านผู้ชมค่ะจักสิว่าจังใดเนาะ
เอ อย่างเอาของเฮาออกนี้
เนาะเออบ่เป็นหยังดอกคุณยายสู้ๆนะคะ
นี่ดิแปดสี่ก็ให้ท่านผู้ชมอยู่
อ่ะผลออกงวดนี้เนาะเอียงก็เจ็ดห้าเนาะ
อืม
เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งแปดสามนะคะก็น่าเสียดายนะคะท่านผู้ชมค่ะตามต่อนะคะงวดวันที่ยี่สิบแปดนะคะคุณยายอ่ะ
บ่แล้ว มันออกหยังของเฮา
เขียนต่อเลยค่ะคุณยายอ่ะ นี่เด้อคุณยาย เรสิ
โอ้ยจักไผละว่าเพิ่นสิไปหยังซั้นน้อ
อ่ะ ค่ะคุณยาย
เด้อท่านผู้ชมบัดทีนี้
อ่ะตั้งกล้องให้แล้วนะ
เบิ่งก่อน <laughs> ยายก็อกหักคือกัน <laughs>
อืมอ่ะแต้มเดียวนะฮะอ่ะ
ยายแฮ่งอยากให้เข้า
ตรงนี้เด้อคุณยายเด้อ
อืม
อ่ะ
เอ้าเป็นหยังจั่งไปออกแต่แปดสามแท้บ่ว่าเลขนี้
อืมก็ว่าเป็นอย่างดอกอ่ะ เอาแต่ตัวเก่ามาออกเนาะ
อืมเอาใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะ
น่าเสียดายอยู่
มีหลุดมีเข้ามีหลุดล่ะท่านผู้ชมเอ้ย
ค่ะอ่ะ
เอาใหม่ งวดนี้เฮาก็สิได้ใหม่อยู่ดอก
อืม น้ำมดแดงขึ้นหลายเถอะยายเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นจากมดแดงขั้นด้วย
อืม มันแดงหยัง เบิ่งให้แน่
เคลียร์เพิ่นออกไปกันมดแดงขั้นจักมาแต่ไส
ไปเด้คือหลายเถียนสิบ่เข้ากัดกูบ่
มาน้ำเจ้าบ่
บ่บ่ได้มา
ก็หยิบออกแล้วมีสองสามตัวนึงนี่นี่นี่แหละเออ
มันมาจากพื้นเรือนมึง มันบ่อนมาหาหมดมึงบ่น้อ
หมดอย่างกันเด้
อันดอกอันนั้นดีที่มึงซื้อมาให้หนูมึงให้แมวมึง
เข้า อ่ะยายเขียนตั้งกล้องแล้ว
หาขาเธอก็ดีเด้อกูยันมากัดกูกูเจ็บแท้ กัดเจ็บแท้เด้อ
อืม
มึงเนี่ย หาเบิ่งกันน่ะ
หมดแล้วหมดแล้วมีซ้ำนี่ละ
เมื่อจังไดพี่ไตอยู่พี่มาเบิ่งช่วยกันนี่
ฝนสิตกนะ
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมค่ะหมดก่อน หาเก็บเตอร์บัดนั้นหา
อ่ะสูตรยาวนะคะ
หวยลาว
เขาได้สูตรอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่ายายเจาะเน้นบ่เขาเนาะ
อืมอืม
เอาไหมเอาไหม
เอาไว้นะท่านผู้ชม หวยลาวพัฒนา ตามตองหมดไหม <laughs> บ่เข้าก็ได้ โอ้ย ไปเข้าทั้งหน้าเจ็ดสี่เนาะ หวยลาวพัฒนาโอ้ย ยาย ยายลืมเขียนว่าผลออก <laughs> ยายลืมเขียนว่าผลออกไปเลย ยายก็อกหัก <laughs> วันที่วันที่เท่าไหร่ออกเนาะ เดี๋ยววันที่เท่าไหร่ออก
ยี่สิบแปดยาย
ยี่สิบแปด
จ้าวันพุธ
โอ้ยเป็นหยังกัดเนาะ โอ้แดงกัดเลยท่านผู้ชม
ผลออกกันเจ็ดห้าเนี่ยยาย เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งแปดสาม
เจ็ดหาพี่บ้างเนี่ยเดี๋ยวนี้ ผลออกจังได
ผลออกงวดเมื่อกี้เนี่ย
ก็นี่เด้
เออเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งแปดสาม
เจ็ดสี่เลยล่ะ
โอ้เจ็ดสี่ตีโอ้ยตีขอยก็ลืมเออเจ็ดสี่เจ็ดสี่
อืมเจ็ดสี่ <laughs> นี่เพชรบ่ได้เฮ็ดผลออกหวยลาวพัฒนามีแต่เขียนเนาะ
เว้าผิดนะคะท่านผู้ชมเออ โอ้บ่เป็นหยังเออเพิ่นเข้าใจอยู่ดอกอืม
วันที่เขียนวันที่เท่าไหร่เนาะ
ค่ะเขียนไปเลยค่ะคุณยาย
ยายก็งงนี่ท่านผู้ชมเอ้ย วันที่ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
ยี่ ยี่สิบแปดนะ
ค่ะซ้ำนั่นละแม่พอแล้วจ้ะพอแล้วพอแล้ว อ่ะไล่สูตรเลยอืม
สุดยอด
ค่ะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วเด้อท่านผู้ชมค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ เทศกาล กินจีเด้อช่วงนี้เนาะ เอ่อปู่จอมปลวกนะคะกับเขานะคะท่านผู้ชมขาหนึ่งเจ็ดเนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะเดี๋ยว จะไปตามให้นะท่านผู้ชมขาก็สิบ่ได้จุดธูปนะจะพากันไปส่องตอนกลางคืนนี่แหละ ตอนกลางคืนนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ
จักยัง
กระดิ่งเงินกระดิ่งทองก็ได้สิบหกนะคะท่านผู้ชมค่ะก็น่าเสียดายมากนะคะผิดแต้มนะคะหนึ่งหกสามเนาะโอ้ยผิดแต้มเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะเกือบแตกสามตัวเนาะคิดเบิ่งแล้ว
อืม
โอ้ยบางท่านก็จะซื้อหนึ่งเก้าสามเนาะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองไหมคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ผิดแต้มเนาะโอ้ยขอโทษขออภัยนะคะตามให้คือเก่าเด้อ
อืม
หวยลาวนะคะ
เอ๊ะคือว่าให้พรผู้เพิ่นเอาเงินมาให้ เขาบ่ได้บอก
ขอขอบพระคุณนะคะผู้ใดให้ค่านมคุณยายนะคะเอ่องวดก่อนนะคะเพิ่นส่งมาให้เนาะ
ยายได้ไปซื้อขนม
ก็ขอขอบพระคุณนะคะเอาให้ยายแล้ว
ยายได้ซื้อขนมกิน <laughs> ยายได้ซื้อขนมกิน
กับบัญชียายน่ะเนาะ อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อให้รวยๆมันๆ
ค่ะ อ่ะพอแล้วเพิ่นบ่ให้เว้าหลาย
อืม
อืม เอาละไป
ได้ซื้อขนมกิน
ผิดกฎเขา เขาสิว่าเราหาเงิน
อืม จับอย่างนี้นะท่านผู้ชมมาติ อยากอยากจับยากอยาก อยากจับยากจักหน่อย <laughs> บ่ได้จับจับยากจักหน่อยเด้ออืม
อืม แม่นแม่นจับยากอีหลีรอบนี้
อืม อืม เรียกเอา
เห็นแต่
นี่เลขกลับกันเด้นี่บัดนี้
อืม
อืมกลับกันเด้อ
กลับกัน
คันใดส่งอ๋อก็กลับกันตัวนี้นี่เด้
อืม
เก้าสี่ศูนย์ห้าสิบหกสองเจ็ดสามแปด
จ้ะ ค่ะ
สี่เก้าห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสองนั่นเลขกลับกัน
อืม มันสิเป็นช่วงใดวะทีนี้
อืม แต่เก่าเข้านี่ล่ะ
อืม
อืม กันเฮ็ดกลับกัน
เข้าเข้าในสิบชุดบ่ยาย
นี่แล้วนี่นี่มันเป็นกลับกัน
อืม อ่ะเจ้าเน้นมาเลย
อันนี้บ่กลับเด้นี่
ท่านผู้ชมบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดดอกตัวเลขกลับกันแต่แอดเลขก็ยังเบิ่งนำยายบ่รู้เรื่องนะคะท่านผู้ชมคะข้อยก็เฮ็ดสูตรข้อยคือกันเด
อืมมันเฮ็ดกลับกัน มันได้คือกั้นนะศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้าสี่สี่เก้านี่แหม
อ อืม อ
มันกลับกันแบืบนี้แหม
ม อืม
อืม
ค่ะ
สองเจ็ดเจ็ดสอง
อืมยายเอาก็ย้ำกันหาสุดอยู่นั่นก็ยกมาโลดแล้วซะนะ
อื ม
ก็ยกมาให้ท่านผู้ชมโลดแล้วล่ะ
อืม
เนาะ
คักแท้เก็บเอาจั่งซี้แล้วนี่
ค่ะ
อืม
เราก็รอกับคุณยายแล้วคุณยายรู้แนวทางการจับเนาะท่านผู้ชมค่ะ
จับจับจั่งซี้แล้วนี่นี่เจ็ดสองนั่นนี่นี่นี่ใครเนี่ยไต
อืม เจ็ดสองนะคะ ชุดแรกคุณยายเห็นไหม
เจ็ดสองแปดสองนี่แปดสองก็อยู่ใต้เจ็ด
อืมเจ็ดสองแปดสองนะคะท่านผู้ชม
เอาหกศูนย์นั่น
หืม
นี่หกศูนย์อยู่ถึงเจ็ดหนึ่ง
หกศูนย์คุ้นๆเว้ย
อืมลองเบิ่งกัน
หกศูนย์คุ้นๆเว้ยท่านผู้ชม
อืม นี่เอาอยู่ใต้ตัวนี้ดิ
เอาเด็ดๆเลยยาย ค่ะ
เอาอยู่ใต้ตัวนี้ดิ
ค่ะคุณยาย
เก้าสี่จกเอาตัวเอาอยู่ว่าแปดสามสามแปดสิออกกลับอืม
ค่ะสูตรเป็นแค่เพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะ
เก้าสี่
สนับสนุน เอ่อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะคะขอขอบพระคุณนะคะใครที่มาติดตามนะคะฝากแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ
อืม ตัวนี้สี่แปดเอาสี่แปดนำกันดิมักใหญ่มักสี่แปดโอ้หลายท่านผู้ชม เจ็ดสองแปดสองก็เอาอยู่ใต้จ้ะคุณผู้ชมเก้าสี่เอาอยู่ใต้ตัวมันออก
ค่ะ
หกศูนย์ก็เอาเด้อนี่มันอยู่ทงตัวนี้
ค่ะ คุณยายจะเน้นให้นะคะ
สี่แปด
เราจะย้ำตัวเลขเฉพาะที่คุณยายเจาะเน้นให้นะคะ
สี่แปด ยายบ่ให้หลายเด้อให้ห้าคู่เด้อ
อ่าใครชอบในชุดก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะ
อืม อืมยายจับให้นะ
อ่าสูตรบนสูตรล่างนะคะ
อืม
ก็จะสิบชุดนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ
อืม หกศูนย์
สาๆนะยายเนาะเอา
อืม
อ่าในชุดนะคะก็จะมีสองเก้าสี่
ยายท่านผู้ชมเนี่ย
สามศูนย์ห้า สี่หนึ่งหก ห้าสองเจ็ด หกสามแปด เจ็ดสี่เก้า แปดห้าศูนย์ เก้าหกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองนะคะ ล่างนะคะก็จะมีแปดสอง เก้าสาม ศูนย์สี่ หนึ่งห้า สองหก สามเจ็ด สี่แปด ห้าเก้า หกศูนย์ อ่ะที่คุณยายเจาะเน้นนะคะมีเจ็ดสอง เก้าสี่ แปดสอง หกศูนย์ สี่แปดนะคะที่คุณยายเจาะเน้นให้เด้
อืม อืม
อ
เอาสี่แปด
อ้าวใครชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะในสูตรก็เข้านะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะแต่คุณยายไม่ได้เจาะเน้นให้เนาะเสียดายมากนะคะขอขอบพระคุณมากนะคะใครที่มาติดตาม
อืม